สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ ผมจะมาพูดเรื่องราคามันสำปะหลังนะครับ ซึ่งหลายๆท่านที่ติดตามในส่วนของ คลิปผมในส่วนใหญ่ผมจะเน้นไปที่ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังนะครับ เนื่องจากว่าในส่วนของข้อมูลหลักๆที่ได้ก็คือได้ข้อมูลมาจากสอลานมันนะครับแล้วก็ ในส่วนช่องของส.เกษตรวันหยุดเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการปลูกมันครบวงจรรวมทั้งการขายมันนะครับ ในส่วนของ หลายๆท่าน ที่สอบถามมานะครับก็คือตอนนี้มี เอฟ ซี ประมาณเกือบห้าสิบคนนะครับที่โทรมาหาผมนะครับมาคุยเรื่องการทำลานมันนะครับซึ่งก็เป็นแหล่งเรียนรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆท่านที่ inbox เข้ามาหรือว่า ไลน์เข้ามาก็คือผมรบกวนอย่างนี้นะครับถ้าใครจะถามในส่วนของในเรื่องการทำมันทำลานมันนะครับซึ่งจริงแล้วผมก็ออกตัวก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ผู้ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าผมอาศัยประสบการณ์การเรียนรู้มาก็ถือว่ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วกันนะครับถ้าใครอยากจะถามเรื่องการทำลานมันก็ รบกวนให้โทรเข้ามาแล้วกันนะครับโทรมาแล้วก็ ช่วงวันหยุดนะครับก็คือรายการนี้เป็นส.เกษตรวันหยุดเพราะฉะนั้นวันธรรมดาเนี่ยผมมีงานเยอะนะครับก็คือผมเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยแล้วก็ผมมีประชุมมีนู่นนี่นั่นเยอะแยะเพราะฉะนั้นจะไม่สะดวกในในการคุยเกี่ยวกับ ธุรกิจลานมันในช่วงวันธรรมดาก็รบกวนโทรเข้ามาสอบถามวันหยุดหรือเต็มที่ก็อาจจะเป็นช่วงเย็นได้นะครับในส่วนของการทำลานมันแล้วก็มีหลายๆท่านนะครับโทรมาสอบถาม ก็เป็นข้อมูลในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับก็ถือว่าผมก็ได้เรียนรู้จากทุกท่านในการที่เข้ามาถามนะครับ ทีนี้ในส่วนของราคามันสำปะหลังปีนี้ผมใช้จั่วหัวคลิปนี้ว่าราคาสูงเป็นประวัติศาสตร์นะครับในประวัติศาสตร์นะครับราคามันสำปะหลังสูงที่สุดแล้วนะครับณ เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เดือนมิถุนายนเดือนกรกฎาคมเนี่ยเป็นหน้า low season มันนะครับหมายความว่ามันออกน้อยที่สุดประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ของของมันภาพรวมมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะออก ทั้งประเทศเนี่ยมันไปออกเยอะสุดช่วงต้นปีนะครับ พอมิถุนากรกฎาเนี่ยเป็นช่วงมันน้อยที่สุดแต่จะมีอยู่ส่วนหนึ่งของประเทศนะครับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือจังหวัดอุดรธานีแถวอำเภอหนองวัวซออำเภอบ้านผืออำเภอกุดจับมันจะออกเยอะช่วงนี้นะครับเป็นสลับกันกับกับกับโซนอื่นครับถ้าเป็นโซนอุดรแถวศรีธาตุไปด้านกุมภาวาด้านนู้นมันจะออกเยอะช่วงต้นปีเหมือนกับเป็นหน้าฤดูกาลมันปกติทั่วประเทศนะครับทีนี้ ในส่วนของราคามันที่ผมอ้างอิงเนี่ยผมใช้สองแบบนะครับก็คือข้อมูลจาก สมาคม โรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังนะครับซึ่งก็ได้ข้อมูลดีๆในเรื่องการส่งออกซึ่งต้องขอขอบคุณนะครับแล้วก็ขออนุญาตเอาข้อมูลมาเผยแพร่นิดนึงนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือได้มาจากในส่วนของสำนักเศรษฐกิจเพื่อการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับที่เอาข้อมูลมาวิเคราะห์ประกอบกับข้อมูลเรียลไทม์ในพื้นที่จริงๆก็คือข้อมูลตรงที่ผมรับซื้ออยู่แล้วก็ในส่วนของเพื่อนๆแล้วก็โรงงานมันสำปะหลังที่รับซื้อมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับปีนี้ในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราคามันสูงเป็นประวัติศาสตร์นะครับผมจะยกตัวอย่างนะครับสูงเป็นประวัติศาสตร์ยังไงนะครับก็คือจากข้อมูลที่ผมศึกษามาไม่ได้เอามาจากตรงไหนนะครับก็คือจากการที่ไปดูมาเนี่ย ผมจะยกตัวอย่าง สามสี่ จังหวัดใหญ่ๆของประเทศไทยนะครับที่ราคามันร้อนแรงอยู่ในขณะนี้จังหวัดแรกนะครับปลูกมันสำปะหลังมากที่สุดในประเทศไทยก็คือจังหวัดนครราชสีมานะครับนครราชสีมาตอนนี้มัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไล่ไล่กันไปอยู่ที่สามบาทเจ็ดสิบถึงใกล้สี่บาทแล้วนะครับจังหวัดนครราชสีมามัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ซื้อที่เหลือก็ลดหลั่นลงมานะครับในส่วนของเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกจังหวัดหนึ่งซึ่งร้อนแรงไม่แพ้กันก็คือจังหวัดชัยภูมินะครับ จังหวัดชัยภูมิเท่าที่ไปดูข้อมูลของโรงแป้งที่รับซื้อมาเนี่ยราคามันเฉลี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ประมาณสามบาทเจ็ดสิบถึงสามบาทแปดสิบเห็นไหมครับเราพูดถึงสามบาทขึ้นนะครับพี่น้องครับไม่ใช่บาทกว่าหรือสองบาทกว่านะครับสามบาทกว่าเกือบสี่บาทนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่ร้อนแรงที่สุดนะครับมี inbox มาจากจังหวัด อุบลราชธานีนะครับก็คือมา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 สอบถามเรื่องซื้อมันตัดหน้าลานผมเนี่ยคือผมไปเช็คข้อมูลมันแถวอุบลตอนนี้นะครับไล่ราคากันไปที่มัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไล่ราคาไปที่สี่บาทนะครับ บางสัปดาห์ขึ้นไปที่สี่บาทสิบก็มีนะครับเห็นไหมครับพี่น้องคิดไหมครับว่าราคามันสำปะหลังมันจะขึ้นไปถึงสี่บาทได้นะครับนั่นคือราคาที่โรงแป้งนะครับเป็นราคาที่โรงแป้งเขารับซื้อถ้าเป็นร้านร้านย่อยรับซื้อก็จะลดหย่อนลงมาส่วนใหญ่เขาก็จะเอากำไรประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ตังค์ก็จะต่ำลงมานิดนึง แล้วก็จังหวัดสุดท้ายที่เป็นข้อมูล อ้างอิงได้จริงๆนะครับก็คือเป็นจังหวัดที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้คือจังหวัดอุดรธานีนะครับอุดรธานีเนี่ยมีโรงแป้งหลักๆอยู่ สามสี่ โรงนะครับที่เปิดตอนนี้แล้วก็โรงที่ผมไปส่งเป็นประจำเนี่ย ตอนนี้รับซื้อมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ประมาณสามบาทเจ็ดสิบนะครับสามบาทหกสิบถึงสามบาทเจ็ดสิบนะครับมีอยู่ช่วงหนึ่ง ไปซื้อมันรวมด้วยนะครับมันรวมสามบาทยี่สิบก็มีนะครับนี่คือในส่วนของจังหวัดอุดรแล้วก็บางโรงก็ตอนนี้ก็สามบาทแปดสิบมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นคือราคาที่ผมกล้าพูดได้ว่าเป็นช่วงราคาที่มันสำปะหลังสูงเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทยก็ว่าได้ในเรื่องการปลูกมันเท่าที่ไปไล่ดูย้อนหลังสิบปีนะครับปีนี้สูงสุดนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นราคาอ้างอิงที่สำนักงานเศรษฐกิจเพื่อการเกษตรใช้อ้างอิงนะครับก็คืออ่าท่านผู้ชมดูรูปก็ได้นะครับรูปที่ผมโชว์อยู่นี้นะครับจะสังเกตว่าสำนักงานเศรษฐกิจเพื่อการเกษตรก็คือใช้อ้างอิงราคาที่เกษตรกรขายได้อยู่ที่สองบาทเจ็ดสิบนะครับเห็นไหมขายได้ร้านย่อยนะครับประมาณสองบาทเจ็ดสิบสตางค์นะครับก็ถือว่าสูงนะครับเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านๆมานะครับ แล้วก็ถ้าจะไปดูสาเหตุว่าทำไมมันปีนี้ราคาสูงนะครับ เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ดูนะครับอาศัยจากประสบการณ์แล้วก็ข้อมูลที่ดูมานะครับประเด็นแรกท่านผู้ชมต้องยอมรับตรงนี้นะครับว่าประเทศไทยส่งออกมันสำปะหลังมากที่สุดนะครับในโลกนะครับแล้วก็ประเทศหลักที่เราส่งออกไปคือประเทศจีนนำเข้ามากที่สุด ปีนี้ประเทศจีนนำเข้ามันสำปะหลังมากเป็นประวัติประวัติการก็ว่าได้นะครับก็คือถ้าปีหกสี่เนี่ย มันเส้นกับมันอัดเม็ดนะครับไปดูข้อมูลนะครับดูดูจากดูจากตารางตรงนี้ก็ได้ตารางตรงนี้ผมได้ข้อมูลมาจากสมาคม ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์มันสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังแห่งประเทศไทยนะครับขอขอบคุณข้อมูลนะครับจะสังเกตว่าเห็นไหมครับเปรียบเทียบนะครับดูตารางนะครับเปรียบเทียบในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงวันที่สามสิบมิถุนายนปีหกสี่เนี่ยเราส่งออกมันสำปะหลังเป็นมันเส้นกับมันอัดเม็ดไปยังต่างประเทศประมาณ สามล้านตันนะครับสามล้านตันนิดๆพอมาดูสถิติของปีหกสี่นะครับตั้งแต่หนึ่งมกราคมถึง สามสิบมิถุนายนปีหกสี่ท่านผู้ชมจะเห็นไหมครับว่าเนี่ยเห็นไหมกระโดดขึ้นมาสี่ล้านกว่าตันนะครับสี่ล้านกว่าตันนะครับที่ส่งออกนะครับส่งออก ผลิตภัณฑ์มันเส้นกับมันอัดเม็ดนะครับตัวนี้ยังไม่รวมผลิตภัณฑ์ที่เป็นแป้งมันนะครับก็คือยังยังไม่รวมตรงนั้นที่ส่งออกนะครับท่านผู้ชมจะเห็นได้นะครับว่าถือว่าเป็นราคามันสำปะหลังที่ร้อนแรงเพราะว่าส่งออกเรา ส่งออกได้เยอะนะครับนั่นคือประเด็นหลักนะครับ ประเด็นที่สองก็คือ ในส่วนของเนี่ยผมอัดคลิปไปนะครับ เอฟ ซี หลายๆหลายๆคนนะครับ ที่เข้ามาคุยนะครับหลักๆมีคนกลุ่มคนที่อยากจะทำลานมันนะครับตรงนี้ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วก็กลุ่มคนที่เกษตรกรที่ปลูกมันนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็มีพี่น้องจากสปปลาวเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับแม้กระทั่งสปปลาวก็ ก็ก็มาคุยเรื่องอยากจะซื้อมันจากจากจากผมเนี่ยไป ตากที่ เวียงจันทร์เพื่อที่จะส่งออกประเทศจีนนะครับประเทศจีนนี่ไล่แม้กระทั่ง สองสาม วันที่ผ่านมานะครับมี มีสมาชิกท่านหนึ่งโทรมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับมามาสอบถามผมว่ามีมันเส้นไหมนะครับเขาได้ออเดอร์มาจากประเทศจีน คือขนาดผมยืนอยู่ตรงนี้ยังรู้สึกได้นะครับว่าในส่วนของประเทศจีนเนี่ยเริ่มเข้ามาหาซื้อในส่วนของมันสำปะหลังเพราะฉะนั้นราคาก็ยัง ร้อนแรงนะเป็นเหตุให้ราคาร้อนแรงนะครับนั่นคือในส่วนของราคามันสำปะหลังนะครับปัจจัยแรกที่มันสูงคือส่งออกนะครับส่งออกเยอะทำให้โรงแป้งก็ต้องซื้อเยอะนะครับราคาส่งออกข้อมูลที่ผมมีเป็นแค่มันเส้นกับมันอัดเม็ดนะครับยังไม่รวมแป้งมันสำปะหลังที่ที่โรงแป้งเขาส่งออกนะครับ ประเด็นที่สองก็คือตอนนี้เนี่ย โรงแป้งหลายๆโรงขาดแคลนมันนะครับจะสังเกตว่าเนี่ยผมอยู่ตรงเนี้ย มีโรงแป้งหลายๆโรงแม้กระทั่งคนที่จะมาซื้อตัดหน้าลานเนี่ยไม่ต่ำกว่า สิบถึงยี่สิบ รายนะครับที่โทรเข้ามาหาผมมาสอบถามเรื่องข้อมูลมันสำปะหลังว่ามีไหมนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่า ก็ยังร้อนแรงอยู่นะครับแล้วก็ฝากนิดนึงนะครับสำหรับในส่วนของท่านได้หลายท่านที่อยากจะซื้อมันสำปะหลังจากจากสอลานมันเนี่ยนะครับก็ ฝากติดตามนะครับมีเพจที่เกี่ยวข้องกับช่องสอเกษตรวันหยุดอยู่สอง สองตัวนะครับก็คือเพจตัวแรกก็คือเพจอย่างเป็นทางการก็คือเว็บเพจนะครับ ชื่อสอเกษตรวันหยุดนะครับก็จะเป็นข้อมูลในส่วนที่เราเอาไปลงใน ในใน Facebook เพจสอเกษตรวันหยุดอีกเพจหนึ่งที่เชื่อมโยงกันก็คือเพจในส่วนของเพจสอลานมันนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายที่สนใจหรือแม้กระทั่งท่านที่สนใจจะซื้อมันตัดหน้าลานก็ลองเช็คจากข้อมูลจากเพจนี้จะมีการอัปเดตข้อมูลตลอดนะครับช่วงนี้ก็มีคนสนใจราคามันเยอะนะครับเพราะฉะนั้น นี่เป็นหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ไทยที่ผมกล้าพูดได้ว่าราคามันสำปะหลังปีนี้ สูงสุดเป็นประวัติการนะครับก็ คิดว่าพ่อแม่พี่น้องที่ปลูกมันก็น่าจะอุ่นใจได้ระดับหนึ่งนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กระดิ่งช่องสอเกษตรวันหยุดนะครับรายการดีๆแลกเปลี่ยนรู้ข้อมูลทางด้านการเกษตรรวมทั้งปัจจัยการผลิตที่เกี่ยวข้องกับทุกท่านครับขอบคุณครับ